4 checklist exit วัยเกษียณ วัยเกษียณเนี่ยเป็นวัยที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอคอยเนาะเราทำงานหนักทำงานเหนื่อยทั้งชีวิตอะเราก็อยากจะมีวันเกษียณที่สุขสงบสดใสมีชีวิตที่ดีแต่ทั้งหมดเนี่ยเราจะสุขได้ก็ต่อเมื่อเราเองเนี่ยเราได้วางแผนไว้ล่วงหน้าดังนั้นวันนี้เรามาเช็คกันนะว่าเราต้องเช็คอะไรบ้าง เช็คแรกเลยก็คือเช็คว่าเราเองเรามีสุขภาพร่างกายเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพร่างกายที่จะแข็งแรงไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานในวัยเกษียณหรือเปล่าเหตุผลหลักๆเลยคือเพราะว่าลูกหลานเราเนี่ยเขาก็มีภาระหน้าที่ต่างๆมากมายดังนั้นการที่เราจะเอาตัวเราเองเป็นภาระลูกหลานซึ่งครูมองว่ามันไม่สมควรอย่างยิ่งนะคะสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเตรียมร่างกายสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายทานอาหารที่ดีมีประโยชน์เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับบทบาทวัยเกษียณได้อย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับการที่เราจะเตรียม exit ในวันเกษียณนะคะจริงๆแล้วแผนการเงินสำหรับวันเกษียณเนี่ยหลายคนละเลยค่ะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวใกล้ๆเกษียณก่อนแล้วค่อยมานั่งเตรียมตัวดีไหมเอาเป็นว่านะคะวันนี้ถ้าเราบอกว่าเรามีภาระหนี้สินเยอะแล้วหมดภาระหนี้สินก่อนแล้วค่อยเตรียมตัวต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นความผิดมหันต์เพราะว่ายิ่งเราใกล้วันเกษียณเนี่ยไม่ได้บอกภาระเราน้อยลงนะคะภาระเรากลับมากขึ้นซะด้วยซ้ำเราควรเตรียมตั้งแต่เริ่มทำงานในช่วงวัยสร้างเนื้อสร้างตัวนี่แหละค่ะ work ที่สุดแล้วเหตุผลเพราะว่ายิ่งเรามีเวลาที่ยาวนานอัตราผลตอบแทนกับระยะเวลาเนี่ยมันยิ่งเพิ่มค่าทวีคูณให้กับผลตอบแทนให้เราเงินก้อนเล็กๆของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เพื่อสามารถที่จะใช้ในวัยเกษียณได้อย่างเพียงพอนั่นเองและหลายคนเนี่ยนะอาจจะพลาดไปแล้วไม่เป็นไรลืมไปหรือละเลยไปไม่เป็นไรค่ะวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันเริ่มต้นที่เราเนี่ยจะจริงจังสักทีกับแผนเกษียณของเรา จริงๆแล้ววัยเกษียณเนี่ยเราควรจะกำหนดเป้าหมายว่าไลฟ์สไตล์ที่เราอยากได้เนี่ยควรจะเป็นไลฟ์สไตล์แบบไหนเพราะเกษียณเราต้องเกษียณสุขถูกไหมดังนั้นไลฟ์สไตล์ของเราที่เราชื่นชอบเนี่ยควรจะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ว่าเราคิดว่าเราควรจะเตรียมเงินเท่าไหร่เพื่อให้มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการและอย่าลืมนะคะว่าอายุขัยคนไทยเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนไทยมีอายุขัยยืนยาวมากขึ้นดังนั้นคุณแนะนำว่าเงินก้อนนี้ไม่ควรจะต่ำกว่าที่เราจะใช้ไปถึงอายุ 90 ปีและสำหรับใครก็ตามที่หวังพึ่งว่าจะใช้สวัสดิการทางภาครัฐเช่นบัตรทองเราก็ต้องเตรียมตัวดีๆนะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยที่เขาใช้กันมาแล้วเนี่ยบัตรทองหรือว่ารัฐสวัสดิการเนี่ยมันก็ต้องมีการส่วนร่วมจ่ายด้วยเนาะอย่าหวังว่าเราจะได้ฟรีทั้งหมดเหมือนปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าอีกหน่อยคนเสียภาษีน้อยลงรัฐบาลก็อาจจะมีภาระมากขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการเตรียมตัวค่ะและเตรียมเงินก้อนนี้ไว้ให้สำหรับตัวเราเนี่ยในเรื่องของการรักษาพยาบาลอย่างที่เราต้องการค่ะ แต่ข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อค่ะสำหรับการที่เราจะมี exit plan ที่เรารู้สึกว่าเบาสบายได้คือสมุดวางใจนั่นเอง เพื่อให้แน่ใจว่าเราเองเราไม่ทิ้งภาระการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตที่เราควรจะตัดสินใจเองเนี่ยให้กับลูกหลานเราหรือคนที่จะมาดูแลเราในอนาคตนั่นเองค่ะ เราไม่รู้ไงว่าวันไหนคือลมหายใจสุดท้ายของเรา เมื่อเราเขียนไว้เท่ากับแบ่งเบาภาระของคนที่เขามานั่งจัดการให้เราเนี่ยได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็สมบูรณ์เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลในช่วงที่เราไม่สามารถที่จะมีสติรับรู้หรือว่าสามารถตัดสินใจได้ หรือแม้กระทั่งการส่งมอบทรัพย์สินมรดกต่างๆ วาระสุดท้ายเราอยากจัดงานแบบไหน เมื่อเราเขียนลงไปบันทึกลงไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยวางใจแล้วก็เบาใจได้มากขึ้น ลูกหลานเราก็สบายในการที่ไม่ต้องมานั่งทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องนี้ค่ะ